สวัสดีครับ FC ของช่องลุงนัทชาแนลครับผม สวัสดีเด้อครับผม คลิปนี้ก็เป็นการกลับบ้านนะครับ ครับ กลับบ้านเราทีนี้ ใส่เสื้อรัดก่อนเนี่ย กลับบ้านครับทีนี้ เนาะ พา FC มาเที่ยววัดพันท้ายนรสิงห์เรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านแล้วครับ โอ้ย FC บางหนึ่งหารถไปเห็นไหม <laughs> นั่งเบิ่งนักร้อง นักร้องก็ถ่าย FC เบิ่งบ่ได้ครับ
ออกจากนรสิงห์ก่อนเด้อจ้าเด้อ ออกศาลพันท้ายนรสิงห์ก่อน กลับบ้านแล้วจ้านี่ ถ่ายคลิปกลับบ้านให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ
ครับ กลับบ้านก่อนบัดนี้
เดินทางกลับบ้าน
อันจะเว้าให้ฟัง FC อันถ่ายคลิปเพลินหลาย ลืมฮอดซอยบ้าน
ฮ้อน บ่ มันบวกกับมันอากาศฮ้อนนั่นล่ะ
โอ้ย ย่างอ้อมตลาดอยู่ ลืมทาง
อากาศฮ้อน
อากาศฮ้อนหลาย ฮ้อนคักไหมครับ โอ้ย ฮ้อนจนวินไหม บ่ธรรมดา วินเลยเด้ผมน่ะ เหมือนว่าสิเป็นลมครับ ฮ้อนแฮง
อาหารหอยแมงภู่ หอยแครง หอย
สวนน้ำเขาปิดเลยเนาะ บ่เห็นเลยเนาะ เขาเลิก
ปิดปรับปรุงแต่โดนๆ ตัว
คือบ่เห็นวะ
เอาปิดปรับปรุงอยู่ มันเป็นหยังบ่
ใส่อยู่ใส่
อัน อยากอยู่ใส่ ว่าปิดปรับปรุงได้ล่ะ บ่ทันได้เปิด แต่โดนๆ เพราะว่ามันบ่ผ่านว่าซั่น
อ๋อ
โอ้ย หอย หอย หอย
โอ้ย เกือบหารถไปเห็น FC เลย ลืม
กลับบ้านก่อน
หลงทาง
กลับบ้านก่อน
เออ ไปครับ กลับบ้านมันเนี่ย ไปนั่งเบิ่งกัน วงดนตรีอยู่ข้างหนึ่งครับ อันถ่าย FC มันบ่ได้ดอกครับ มันอันลงบ่ได้เนาะ มันลงยูทูบบ่ได้ครับ เป็นลิขสิทธิ์เนาะ เพลงเนาะครับ ก็เลยบ่ได้ บ่ถ่ายซ้ำ คันสิถ่ายมาแล้ว คันสิปิดเสียงไว้ ก็สิ FC ก็สิว่าบ่ได้ยินเสียงอีกละ ก็เลย โอ้ย เอา บ่ต้องเบิ่งดอกเนาะ ดอก <laughs> ตัดสินใจ ก็เลยบ่ถ่ายครับ เนาะ เพิ่นลำเนาะ เพิ่นลำหมอลำนะครับ เพราะว่านี่ดอกเป็นวงดนตรีหมอลำครับ หมอลำมันก็ลิขสิทธิ์เนาะ เพลงผมก็จำได้อยู่ เพลงนี่ของลิขสิทธิ์ของเขาเจ้าไว้แล้วเนาะ มันถ่ายลงยูทูบบ่ได้ครับ ลงไปปุ๊บ มันก็ติดลิขสิทธิ์แล้วครับผม <coughs> ก็เลยบ่ถ่ายครับ โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อน
อย่าลืมแวะอันทุกอย่าง 20 อันข้างอันหลังวัดป่าเด้อ สิซื้ออันแอปเปิ้ล อุ้ย หอยเนาะ
โอ้ย หลายหอยคาง ยัง โอ้ย หลายหอย
บ่มีผู้กินเว้ย บ่มีผู้พากิน
เออ นี่ล่ะบ่มาเว้ยเนาะ
คำได้เมือบ้านเฮามาหาซื้ออยู่นี่ก็คักอยู่ได้เนาะ
ครับ มาเลย ยิงดึงมาเลย
ซื้อใส่กล่องโฟมเมือเนาะ
แม่น เขามีกล่องโฟมขายนี่ นี่มันเก่าบ่ขาดนะ นี่
แล้วกล่องโฟมเฮาก็มีอยู่เฮือนนะ
จะหาซื้อมาดีที่สุดเนาะ
อยู่เฮือนเฮามีอยู่ แต่ว่าสิเป็นยังเป็นจั่งใดบ่เท่านั้นล่ะ แต่โดนๆ แล้ว บ่แม่นหนูเอาไปทำรังแล้วบ่
หาซื้อใหม่ก็ได้
น้ำลงเนาะ
น้ำลงตอนนี้ มื้อนี้น้ำลงตอนนี้
ดีนะมื้อนี้แม่โอบครีมกันแดดมาบักหลายนะ
เออ ประธานก็นัดไว้เนาะ
พอเมือฮอดพอฟ้าวอาบน้ำเลยเด้อ ให้มันหมด พอจะสิบ่คัน
อายชายทะเลเนาะ ต้นนี้เนาะ เพิ่นว่า
อายเกลือคักๆ เลย ต้นโกงกาง ต้นโกงกาง
ฮะ
ต้นโกงกางบ่
จังหวะต้นป่าชายเลนบ่
เออ อันป่าชายเลนนั่นล่ะ เขาเอิ้นต้นโกงกาง
โอ้ ต้นโกงกาง
เออ กับต้นอีหยังก็เนาะ มันอยู่นำป่าชายเลนน่ะ
โอ้
ต้นฮากหลายๆ โกงจงอาจารย์น่ะ เขาเอิ้นต้นโกงกาง
นี่เนาะ
ที่ปู่สะแหมชอบอยู่น่ะ
เออ แม่นอยู่ แม่นอยู่
นี่ ต้นโกงกางที่ปู่สะแหมชอบอยู่ เอาไปเฮ็ดถ่านแข็งที่สุดเลยนี่
โอ้ มีหน้ามันถึงหายสาบสูญไปเนาะ นั่นมันใช้ป่าชายเลนเนาะ
เออ กะ
เอาไปเฮ็ดถ่านอีก
เอาไปเผาถ่าน เอาไปเฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่ล่ะ เขารณรงค์ห้ามตัดแล้วเด้เดี๋ยวนี้
บ่
ที่อันลูกเฮาไปเรียนน่ะ ที่ลูกเฮาไปเรียนอยู่ไอ้ สช. น่ะ ไปรับจ้างปลูกต้นอันนี้แล้ว
<laughs> นี่เนาะ เขาตัดออกเนี่ย
ปลูกต้นอันนี้เอาคะแนน บ่แม่นรับจ้าง <laughs> แม่เว้าผิด
คะแนนติ
เออ เอาคะแนน ผู้ใดขาดแม้แต่มื้อเดียวก็บ่ได้คะแนน
เออ
ได้เยอะเท่าไหร่ลูก ได้ 10 ถ้าใครไปน่ะได้เต็ม 10 ถ้าใครไม่ไปไม่ได้ ว่าซั่น
เออ
แล้วถ้าใครตั้งใจปลูกก็ได้ 10
10 คะแนนเฮ็ดจนเหี่ยสั่งเหี่ยย่อย
เบิดมื้อพุ้นแล้ว มื้อละ 10 คะแนน
เออ <coughs> โอ้ เสียงแหบแล้ว เสียงบ่แหบบ่
ฮ้อน
<laughs> เสียงแหบ
หัวเปียกมาจอดเว้ย
โอ้ย คักก็คักแน่เว้ย
แดนเซอร์แม่นเนาะ เต้นแล้วเต้นคักเนาะ แดนเซอร์เนาะ ถ้าในเย็นเยอะมันเย็นแล้ว มันเย็นก่อน โรงเรียนบ้านโคกขาม
วัดบ้านโคกขาม วัดโคกขาม
อันพิซซ่าลมมณีนี่มันแซ่บบ่
ฮะ
สิแซ่บตัวของเขาชื่อดังกะดอเนาะ
เออ กลับไปเด้อ FC ครับ กลับแล้วเด้อ นะครับ ถนนแบบออกบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยครับ มาพันสามพันไทย
โอ้ อันเข้าไปในอันศูนย์การค้า ศูนย์อาหารแล้วแม่ละปวดหัวขึ้น
เนี่ย
กินปลาหมึกย่าง กินนั่นกินนี่ มันรวมใส่กัน มันเลยเป็นปวดหัวเนาะ ที่แรกว่าสิย่างไปซื้อปลาหมึกย่าง แล้วไปถือกินมันเลยเป็นปวดหัว เลยบ่เอา สุดท้ายก็เลยบ่ได้หยังมากินซ้ำ เอาอันพ่ออาบน้ำทีหลังแม่ พ่อปิดน้ำบ่ล่ะ
ปิด
บ่ แม่เปิดน้ำไว้ แม่ลืมเลย
พ่อเห็นแล้ว พ่อปิดแล้ว
จักโมงตอนนี้ บ่าย 1
บ่ายโมงครึ่ง
โอ้ ออกมาคราวเดียวมันคือโดนแต่ว่า
เฮ้ย ย่างวนหั่นเนาะ <laughs> วนไปวนมาจนหลงทาง <laughs> ออกดิ ออกมาฮอดชีวิตแล้ว เราเห็นไป เอ๊ะ มันกูมีคลองน้ำนะ มาทางนั้นวะ
ฮ้อนคัก มันฮ้อนคัก
เออ
โอ้ ดอกไม้ ร้านดอกไม้อยู่นี่
ขายโทรศัพท์ ขายรถปะเนาะ นี่
เอาเบิด
เอาทุกอย่างไปขายอ่ะ มันบ่ได้ขายกับเมียอันนั้น
กับเมีย คันมีคนซื้อก็บ่แม่นแล้วสิขายอยู่บ่
โอ้ย บอกบาปเลย บอกบาปแล้วอะไร
ของเก่าครับ ของเก่า ใครมีของเก่าเอามาขายหน้าบ้านได้เลยนะครับ เพราะว่าจูง
จูง
จูงผัวออกมา <laughs> เป็นหยังละยาย เอ้า เจ้าซื้อของเก่าบ่ ว่าซั่น <laughs> ครับ ว่าซั่น ยายเจ้ามีหยังมาขายให้ผมบ่ครับ ว่าซั่น ของเก่า ไอ้ไฟฟ้า ตู้เย็น อันหม้อหุงข้าว พัดลม ห้าง เอามาขายได้เด้อครับเด้อ บ่ ข่อยบ่มีดอกของหมู่นั้น นี่เด้ มีแต่นี่แหละว่าติ <laughs> สุกผัวไป
ข่อยมีแต่หุ่นยนต์ติ
ผัวเพิ่นได้ใดรู้บ่
เออ
เอาขวดอันนั้น เอาขวดน้ำเมาติบเหน็บขี้ตะแลไว้ <laughs> ย่างเซซ้ายเซขวา ข่อยสิขายผัวเก่า
ข่อยมีแต่หุ่นยนต์ดิ โอ้ เดี๋ยวนะ
บ่
ติ๊กต็อก
ข่อยมีแต่นี่แล้วอะติ สุกผัวไป
มันพอเฮ็ดใหม่หรอก ข่อยมีแต่หุ่นยนต์ ใส่หุ่นยนต์น่ะ นี่เด้ เอาผัวเจ้าด้วยนี่ เออ ก็ผัวข่อยหั่นละ ใส่ไปหยังจักเทื่อ ว่ามันย่างมันหุ่นยนต์ จึกจัก จึกจัก ไปสิตายยัง <laughs> ใส่หยังก็ว่าไป ไปคือหุ่นยนต์ดิ <laughs> สมแตกอีหยังอีนี่
เออ
ค่อยสะใจ <coughs> โอ้ ได้คลิปหลายเหมือนออย FC มาเลยเนาะ ได้คลิปหลาย ไปนี่ไปลงอย่างเดียวติ
บ่ บ่ได้หลาย แม่ถ่ายคลิปยาว
ว่าพอได้หลายอยู่
แม่ถ่ายยาวเลย
สองพ่อมเว็บมันไม่ค่อยหลาย เอ้า นี่ 10 แบบมัน FC เท่านี้นะครับเด้อ ครับ คลิปนี้ครับ ก็แค่นี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ก็จะไปหาคลิปมาให้ FC เบิ่ง มาอ่อย FC ให้เบิ่งหลายๆ เนาะครับเนาะ เอาแต่คลิปเก่าๆ แล้วย่าน FC เบื่อก่อนครับผม สิพยายามหามาเรื่อยๆ ล่ะครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับผม ครับ ครับ ขอบคุณนะ สวัสดีครับ ช่องลุงนัทชาแนลนะครับ ครับผม